กระหม่อมไม่อยากเห็นสู่เอ๋อกลายเป็นเหลิงชิงคนต่อไป เป้าหมายต่อไปของเปาเจิงก็คือหลอกใช้สู่เอ๋อควบคุมอำนาจราชสำนัก ฝ่าบาทจะปล่อยให้เขาสมหวังเป็นอันขาด
ไอ้คนถอยต่ำช้าโกหกหน้าด้านๆเลยชนะมียางอายบ้างหรือเปล่าเนี่ย ฝ่าบาท เปาเจิงจงรักภักดี ซื่อสัตย์ต่อต้าส่งไม่เคยเอ็นเอียงไม่เคยเปลี่ยนใจ ฝ่าบาท โปรดอย่าหลงกลคำพูดของคนถอยเด็ดขาด
เปาเจิง จะรู้แต่แรกว่าบัณฑิตหันเป็นองค์หญิง หลอกใช้แม้กระทั่งความรู้สึกของนาง ฝ่าบาท วันนั้นกระหม่อมเข้าพิธีกับองค์หญิงแต่เปาเจิงออกมาก่อกวน เขาใช้สันส้มสร้างการตรวจเลือดปลอมขึ้นมาใส่ร้ายว่าเราเป็นพี่น้องกัน เห็นชัดว่าเขาวางแผนหลอกลวงเบื้องสูงตั้งนานแล้ว
เปาเจิง เป็นความจริงเหรอ
ฝ่าบาท ที่กระหม่อมทำแบบนั้น เป็นเพราะกระหม่อมกับซวงซวง รักกันด้วยใจจริง
เจ้าปองร้ายองค์ชายฆ่าพยานให้ที่ซ่อนหันตันใช้สารพิษควบคุมคน คนที่มีแผนการชั่วร้ายน้ำนิ่งไหลลึกอย่างเจ้าไม่คู่ควรใช้คำว่ารัก
เอาจี้เอิน เจ้ามันต่ำช้านะ เจ้า
ฝ่าบาท ในเท้าเป่าจงรักภักดีจริงๆพะยะค่ะ
เอาละพอแล้วพอแล้ว ทหาร จับตัวเปาเจิงเหลิงชิงและขังหลงไปขังคุกหลวงรอฟังคำตัดสิน
พะยะค่ะ
โปรดพิจารณาด้วยโปรดพิจารณาด้วย
ด้วย
คารวะราชครู จะมาทำไม ถ้ามาทับถมอวดเบ่งก็อย่าเปลืองน้ำลายเลยตราบใดที่ข้ายังไม่ตายข้าก็ยังไม่ยอมแพ้หรอก
ใต้เท้าเปา ถูกขังอยู่ในคุกสมองเริ่มไม่ทำงานแล้วสิ ที่นี่ไม่ใช่ศาลไคฟงแต่เป็นคุกหลวง ฝ่าบาทสั่งการกรมอาญา เมื่อถึงพรุ่งนี้เที่ยง ประหารเจ้าประจาน
เจ้าให้ฝ่าบาทกินยาอะไรอีกเนี่ย
สำหรับขุนนางโชที่ลบหลู่เบื้องสูงเป็นกบฏสมควรถูกตัดหัวให้เร็วที่สุด
สวรรค์เบื้องบนมีตาคนทำสวรรค์ดูอยู่ อย่าคิดว่าเจ้าจะใหญ่ค้ำฟ้าทำตามอำเภอใจได้เจ้าทำแต่เรื่องชั่วต้องได้รับกรรม
ข้าเป็นราชครู สวรรค์ยังต้องเกรงใจข้าเลย ข้าจะทำตามอำเภอใจสักอย่าง ความจริงข้าดูลูกเล่นของเจ้าออกตั้งนานแล้ว ตั้งแต่หันตันปลอมเป็นผีหลอกเลิงชิงที่ศาลบรรพชน ข้าก็วางแผนเอาคืน วันนั้นเลิงชิงกลับจากศาลบรรพชนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวข้าก็เลยถามเขาเห็นวิญญาณของหันตันอยู่ที่ศาลบรรพชน ข้าก็เริ่มรู้ว่ามีพิรุธ หลังจากนั้นข้าไปดูที่ศาลว่ามีผีจริงหรือเปล่า สุดท้ายก็เห็นรอยเท้าอยู่หลังป้ายวิญญาณ ข้าเดาว่าพวกเจ้าเริ่มสงสัยข้ากับเลิงชิงแล้วก็ต้องสงสัยเรื่องที่สนมซูคลอดแมว พวกเจ้าต้องไปหาหมอตำแยชุยแน่นอน ข้าก็เลยยุให้ฝ่าบาทส่งคนไปฆ่า แต่คิดไม่ถึงว่าหมอตำแยไม่ได้ทำตามที่ข้าสั่งฆ่าลูกของสนมซูซะ แถมยังเอาไปเลี้ยง ที่ข้าคิดไม่ถึงคือพวกเจ้าหาทารกคนนั้นเจอจากในบ่อน้ำดีนะที่ข้าใจนิ่งพอ
ต่ำช้าสารเลวไอ้